Phoenix if you can.
โยกทางด้านของลีน่าเป็น support ครับ
Ooh, I take it all back.
แล้วเอาแปงโกมา
It's
mid lane เจอ ด้านตัวของ
Pango mid.
Void Spirit ครับ mid lane ฮะ
Pango mid. Okay, I like that a lot more. Better lane,
ก็ถือว่า
and they needed something that
flex กลับมาครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ตลอดเวลาฮะ
was going to frontline because Alina.
อารมณ์ประมาณว่าให้เล่นเหมือน Burning Barrage เนี่ยยิงเปิดครับผมไปสักครึ่งหลอดแล้วก็เป็น Searing Arrow ปิดฮะเข้ามาครับเสิร์ฟถึงที่ฮะ เอฟ เอ็น จี ผมโดน stun ไปแล้วคอสส่วนฮะ ยังแรงกับผม Bash of the Deep ครับ first blood เป็นทีมลิควิดฮะ อีกราไดไปครับฝั่งนี้โปรเจกต์สวอมลงฮะ อัดดาครับผมเทิร์นชัยกาเรียบร้อยฮะ นอกนั้นเล่นได้ทุก position ครับ เพราะ skill สองมันปรับเป็น slow ไงมันเอาออกจาก skill สามมาทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ stun เยอะสองมาจังหวะนี้ครับชัยกาจัดการ เอฟ เอ็น จี ไปแล้ว เปิดมาบอกถึงด้านตัวของเชฟชิฟครับ ก็ไปกัดแต่ว่าเจอรีโซแนนซ์สวนฮะ แอสเซลเซเปิดไปจะอีเทอร์ของ เอฟ เอ็น จี ก็อีคราได้ถอยออกไปได้ฮะ เดี๋ยวฟาร์มง่ายคริงเพราะว่ามันมี ชนะตัวของ damage modify ฮะยิงไปก็ติดสายฟ้า ฟิติกแฟร์ผมละลายทิ้งไปเลยฮะชัยกะเรียบร้อยฮะ จัดการ เอฟ เอ็น จี ไปก็เรียบร้อยฮะ ตัดยัดไปมิดิกแฟร์ลงต่อฮะ เรียบร้อยครับบ็อกซี่จัดการ เอส โฟร์ ฮะ ตันเลครับบอกฉีดเปิดผ่านมา ดานีอีครัสได้ออกมาก็สิบช็อตบอกแปะลงย้ำต่ออีกที ฟินิกเรียบร้อยฮะ คิลิสไปเองนั่นชายกาครับ โรลิงนันเดอร์ครับผมชนหรือเปล่าฮะ มาด้านแฮนสเกตผมลากูน่าเบชีดผ่านเข้าไปครับ การ์เดียนเจอเปิดมาต่ออีกหนึ่งที ฝั่งนี้ว่าบ็อกซี่รถเกาะดึงกันไว้ สวเข้าจิ้มไปใส่อินเซเนียครับผม มิดิกแฟร์ใส่ลงไปครับผมไลแค่จะละลายบอกซันเลฮิวให้ไม่ไหวฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ตัดรัวๆครับสลาด้าจะตายหรือเปล่าลากูน่าเบชีดไปแล้วใส่อินเซเนียสลาด้าเรียบร้อยไปแล้วครับผมชนใส่อินเซเนียครับตายเหมือนกันแอสเซลเซเปิดมาอีเทอร์ดึงย้ำต่อด้านของฝั่งลีโบชิลแคลสถอยไปแล้วตอนนี้นิ่งครับบารายิงมาไม่ตายอาเคนโบแปะลงเรื่อยๆส่วนสกายราดเมตตายผมด้านนี้ก็ถอยไม่ไหวครับผมมิกกี้โดน เอฟ เอ็น จี ครับไฟแปะลงไปเรียบร้อยฮะตายไปสี่ครับทีมลิควิดครับอาริอัน <coughs> มาทรงๆนี้อีกแล้วครับผมยี่สิบนาทีครับ เริ่ม strike กลับมาในเรื่องการเงินแล้วก็เลเวลเข้าตีโลชาต่อฮะ จังหวะผิดพลาดของฟีนิกซ์เข้าไปในโซนของด้านทีมอาริอันครับ โดนโรลลิ่งทันเดอร์ตัดรัวๆครับแพ็กเกมมาไม่ทันครับแล้วก็โดนฆ่าทีละตัวตายไป เอจีโซยูมอร์ทัลครับนิโกเบบี้ครับผม แมนเตอร์สไตล์คอนสายฟ้าเอจิสนะฮะ ฝั่งด้านไลแคนผมใช้ครับ มังกรดำนะครับไฟอิงดากอนครับในการ push lane ครับ วาบินลงครับโรลลิ่งทันเดอร์ชนครับผม โดนย้ำมาต่อเวฟอัดลงอีกทีครับคอยฟ้าตายหมดแล้วโดนชนแบบไม่หยุดฮะทางด้านอีเซเนียเรียบร้อยครับ เนี่ยการเร่งเลเวลของทางฝั่งเนส แพงโกครับ เดือดดานจัดครับผม เคลียร์ tower ด้านล่างไปเร็วเหมือนกันก็คอยฟ้าผมแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับโรลลิ่งทันเดอร์ชนลากูน่าเบชีก็ไปโรลลิ่งทันเดอร์สะดุดย้ำต่อดิซิมเลตออกไปก่อนครับมิกกี้ครับปั๊มแหวนเขียวครับฝั่งไลแคนผมเจาะบ้านไปแล้วจ้าพี่ชายและแคม เอส โฟ คลาสสิกครับผม คอยฟ้าเข้ามากันครับผมฝั่งสลาด้าก็สาวแบบไม่หยุดครับผม ชีวิตแรกกับบ้านกับ tower อย่างงี้ครับผมส่วนมิกกี้ยังไงดีจะหนีถอยได้หรือเปล่าไอ้ดิซิมเลตมาครับวีเวอร์ยิงเจาะเข้าไปอีเทอร์ไปสะดุดทางฝั่งนี้ชูชีโมงเข้าไป double kill ของนิโกเบบี้ฮะ เอจินหมดพอดีครับผมนิโกเบบี้ใส่เมดสเลเยอร์ครับเอาไว้ยืนไขสู้ทนนะผมทำให้ damage skill ครับของฝั่งตรงข้ามมันเบาจะจัดเลยฮะ โบเดสวอลไปครับ ตอนนี้เบอร์นิ่งบาราดเปิดมาย้ำต่อ ซันเรก็เผาเลือดครับละลายเลือดของทางสลาด้า นิโกเบบี้โผล่มาจะขโมยคลิปครับผมเจอหน้าของคลิงครับยิงค้ำไว้ก่อนฮะ เปิดมาครับผมไซโคนไว้ฮะ ด้านนี้ครับลากูน่าเบดยิงย้ำต่อครับยิวโซ่ครับผมอินเซเนียแต่มีฟินิกซ์ซันค้ำไว้ครับแฮนสเก็ตจะตายป่าโจยคันเขาสี่ช็อตเข้าไปครับไทกาอินเซเนียตายหมดส่วนเลยแค่ไล่กาเซนบ็อกซี่ก็ตีขึ้นข้อมาย้ำต่ออีกครั้งได้มาดักหน้าสตันอัดสาเข้าไปครับเบอร์นิ่งบาราดเหยียบมาผมแต่ เอฟ เอ จี สไลด์ออกไปได้ผมมีคนฟอนสามช่วยแอสเซลเสพป่าลงซอผมร่วมไปหนึ่งครับ เอฟ เอ จี ฟินิกตายครับสือเกิดมาครับนั่นออมิไนมายิวให้ใส่ด้านของควายฟ้าแต่นี่ครับยังไงดีครับ skill มันจะเบาลงครับผมแต่ก็ time lapse ย้อนกลับไปฮะเฮฟวี่เกรสครับเคลือบไปอยู่ครับมีออมิไนก็เจาะยากเหมือนกันครับนิโกเบบี้นิโกเบบี้ลงมาจังหวะนี้ก็เปรี้ยวซ่าท้าบริจิอยู่ครับผมแล้วก็ยังไงดีครับนิโกเบบี้ออกไปอีกเหมือนกันครับ เล่นแบบยั่วมือลีสแนนเปิดไว้ครับผมติดไซเลนชูกุชิได้อยู่ครับแต่จะเจอลีสแนนอีกรอบหรือเปล่าไอ้ดิซิเพลต ลงกลางเลยอีเทอร์สองอีเทอร์สองดิซิเพลตออกไหนเห็นแวบๆหลังไวๆยังรอดหรือเปล่าลีสแนนทามทันไม่เลยกดทางด้านแหวนเขียวไปเบอร์นิ่งบาราครับผมตามหลังไปกระสุนสุดท้ายคิลลิ่งสปีดก็เดินคอยฟ้าครับ เข้าตีเนี่ยโรชาหรือเปล่าโรลลิ่งเดอร์ชนครับผม ฝั่งนี้ไงครับชนย้ำๆยิงใส่ลูกบอลครับชิลแครสดึงไว้อยู่ฮะ เวฟแล้วก็สแลปไปครับสะดุดใส่หน้าโดของฝั่งโอมิไนโอมิไนไม่มีวายแบ็คครับเจ็ดสิบวินาทีครับได้แบ็คนั่นเองโรยเดสวอลก็แปะลงไปที่หน้าของมิกกี้แล้วก็บ็อกซี่ฮะ ฝั่งนี้ครับผมโดนไปแล้วครับไทกาฮะ จับตายจากนั่นอะไรแค่เองอะไรแค่ถอยไปนู่นฮะพยายามจะสเปซครับผมไคแบบสุดๆครับตอนนี้ทีมอาริอัน สือลิควิดครับคนเหลือน้อยกว่าก็ต้อง group up นะ ด้านตัวของอาริอันครับเปิดเข้าใส่โรชาแล้ว อีเทอร์ดึงมาไปโดนวีเวอร์ เบอร์นิ่งบาราดกวาดเข้าไปในนี้เต็มดอกครับผมสตันเปิดไปลงเป็นข้อผมแล้วก็ลิสแนนย่ำต่อลีน่าตายลีน่าซื้อเกิดได้ครับสกายแรดเมย์ซื้อเกิดมาฮะซันเลฮิวไว้ก่อนครับ เอ็ม จี ครับยังมีทีเด็ดทางด้านของซุปเปอร์ว่าโซนไว้อยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ครับลิควิดยัง group up ไม่ได้ผมครับสปีดไป สองสอง อยู่เหมือนกัน อารีแอนครับ push เลนกลาง ลูกๆไล่แคนเข้ามาส่องครับ Rolling Thunder ชนเข้ามาดอกนี้ บี เค บี เปิดสวนไปครับโรอัพย้ำมาต่อคลิงยิงลูกบอลไปหนึ่งเซฟผม Rolling Thunder ชน บี เค บี จ่ายไปแล้วผมทางด้านตัวของควายคว้าผม Burning Barrage ไปอีกครับผมสปาร์ตี้ซีเนียตายอีกแล้วผมโดนดักจับตายรัวๆฮะตัว support ใช้ดีเอ้า stun ไปโดนเรดบอยสปีดครับแต่ไม่มีคนตามเยอะ damage ต่อเปิดครับพาวครับลด damage ลดกอกันไปอีกทีหนึ่งแทนสเก็ตโดนจับอีกรอรอบผมเรียบร้อยครับติดอยู่กลางดงแปลงร่างเป็นเชฟชิปมาแล้วเปิดซูเปอร์โนวาโซนไปครับผมแต่มิกกี้คอยฟ้าบ็อกซี่ถอยไปแล้วครับ วอยคลิงแล้วก็สลาด้าสลาด้าโผล่มาจะเห็นตัวเองหรือเปล่าติดไซเลนไป stun สามมาดอกนี้ครับทำได้สวยกับบ็อกซี่ครับละลายกันหมดครับทางด้านลิมเอสโฟและเอ็มจีครับเป็นการ group up มานั่นเองซูกุชิถอยออกไปผมโดนแอสโซเซปปาดเดี๋ยวต่อนิโกเบบี้นิโกเบบี้ครับผมยังไงต่ออีเทอร์ดึงมาได้สวยครับผมมิกกี้ครับเอาต้าคิวนั่นคอยฟ้าเลยฮะ stun สามดอกนี้ครับหลบอยู่ตามมุมตามพุ่มครับผมบ็อกซี่ฮะทีมไว้ครับอาริอัน สถานการณ์พลิกโผกันมาแล้วมาดูครับจังหวะครับ ด้านโตของฝั่งอาริอันจะไปไล่ผมลิควิดก็ทำเป็นถอยครับแซงทำเป็นถอยฮะ เพื่อที่จะ group up ครับผมให้มาเยอะที่สุดครับเพราะว่าถ้า group up ได้ดีคลิงครับผมสามารถ Burning Barrage แบบเต็มข้อครับผม ลดเกาะไปหนึ่ง แล้วก็สไลด์ไป stun เลยครับสามตัวด้วยกันฮะดูฮะ นี่ครับสไลด์ไป stun ในขณะเดียวกันวอยสปีดครับผมทำการครับ silence รอบทิศนะฮะ ตัว Aghanim Scepter เนี่ยครับ ให้ทางฝั่งอาริอันเนี่ยต่อ combo กันไม่ได้ฮะ จังหวะฝืนก็มีครับผมแล้วก็ต้องแตกพ่ายอะไรก็ทีมไวครับ ยิงอัดเข้าไปย้ำต่อครับผมละลายใส่นั่นแทนสเก็ตครับ Rolling Thunder มาหรือเปล่าอย่างรีบมาติดขอบติดกระตุกนิดนึงครับ ยังไงต่อดีครับ เอฟ เอ็น จี ครับ ไล่หรือเปล่าฮะ ด้านตัวของคอยฟ้าผมขึ้นมายิง tower เลยฮะ เอจิตอีกสี่สิบวิครับเหมือนอาริอันทนครับผม ลอยจิตบนหรือเปล่าแล้วเปิดใส่ เอฟ เอ็น จี ครับ เอ็น จี ละลายครับเรียบร้อยครับคอยว่ายิงแรงจัดฮะ ฝั่งนี้แปลงร่างไล่โถมเลยหรือไม่ฮะ เข้าไม่ได้ครับผมคลิกยิงแรงจัดครับ วินวอล์กปั๊มวินวอล์กปั๊มทางด้านเบอร์นิ่งอาร์มี่ฮะ วอยเสดว้าบีลงไปฮะ ด้านนี้ดักครับผมแมนสเกตเป็นการ super spread ฮะ ยิงเข้าใส่ด้านนี้เซนีเซนีมีตัวของฝ่ายเยี่ยมดินครับผมและการที่แองเจิลเปิดมาครับ damage ปิดทางด้านออมิไนไม่ได้ครับอาเรียน ยังไม่เพียงพอ โอ้โอมิกกี้ผมจัดการ เอฟ จี ไหม ยากันเลยทีเดียว สิบเจ็ดต่อยี่สิบแปดแล้วนี้เงินอยู่ สิบสี่ เค ครับ Liquid โอ้
You must learn to live with the void inside.
นิกกี้ตัดแฮนด์สเก็ตอีกครับ ไล่จับตายได้ดีเหลือเกินครับสำหรับนั่นวอยสปีดฮะ จะเปิดโรชาหรือเปล่าครับลิควิดครับ ตัวผู้เล่นเหลือเยอะกว่า พยายามจะไล่ล่านั่นวีเวอร์ครับแอสเซลเซก็ดิซิเบลต โผล่มาใส่เต็มเรียบร้อยฮะ น่าจะอัพดิซิเบลตสตันด้วยหรือเปล่าครับเมื่อกี้ฮะ วอยสปีดครับผม ยิงบ้านครับแตกก็ยับเลยฮะ ไซเลยแปะลงไปครับ ริงก็มีนั่นเอชิสอยู่นะ เกือบกันแล้วตอนนี้ก็โอ้โหชาร์จเข้าไปใส่แฮสเก็ตตายบอกโรนี่เริ่มเปิดมาครับริม ยังไงนะครับซื้อเกิดครับลีน่าครับ จนใส่คลิงตลอดคลิงก็พยายามจะเคลียร์ tower ให้ได้ครับ เสาเข้าเปิดไปครับแล้วก็นี่ลากูน่าเบชีนะครับแฮสเก็ตครับตัดขึ้นคลิงไปก่อนตายเกิดมาฮะ ดีซิเบตลงครับติด stun ครับสไลด์พยายามจะหนีครับฟินิก อีคราได้ปาดผ่านเข้ามาแล้วเปิดซุปเปอร์โนวาต่อหน้าครับ คลิงยิงเลยครับผมฝั่งที่เหลือก็ติดตีช่วยกันไปการเดียนเจ้าเปิดสวนมาอีกทีครับออมมิไน ยืนเลนยืนอะไรครับผมตีน้ำบาแรกต่อขยันมือขยี้ฮะ แรกจะแตกไปเรียบร้อยครับเบอร์นิ่งบาราดปาดผ่านเข้าไปครับลิฟก็เรียบร้อยเหมือนกันฮะส่วนนั้นมิกกี้ผมถอยออกได้หรือเปล่ากระสุนสังหารตามรอยไปครับเรียบร้อยเหมือนกันซื้อเกิดมาก็แพงโกแล้วก็ฟินิกครับ ยังปิดได้ง่ายๆหรือเปล่าคอยฟาดถอยครับจังหวะนี้แล้วซันเลครับฉีดเปิดเข้าไปสตาร์ทยัดลงต่อมาครับผมทางด้านของฝั่งวีเวอร์ชูกุชิครับอ้อมมากดลงต่อครับ สไลด์มาทุบอีกละรอกทีนะครับผม เอฟ เอ็น จี ว่าครับ เอฟ เอ็น จี ถอยไปหนึ่งเซฟครับผม ฝั่งด้านนี้สาวยิงใส่นั่น เอส โฟร์ ครับ เอส โฟร์ กัดฟันตีครับโรลลิ่งเริ่มปาดผ่านนี่ครับ เอฟ เอ็น จี เรียบร้อยฮะ และด้านนี้โรลลิ่งเทอร์ชนยับต่อยรอบลิสเนนเปิดผ่านมาลิสเนนอัดอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยครับนิโกเบบี้ครับนิโกเบบี้ซื้อเกิดมาช่วยผมแต่ไหวหรือเปล่าลิฟครับพยายามจะชิวแคลสหนีหัวเซปเตอร์ครับแปะลงไปสไลด์มาสตันใส่แล้วก็เป็นด้านของมิกกี้แอสเซลเซฟปาดลิฟตายครับผม ร้อยวินาทีครับผมได้แบ็กกันรัวๆเหลือกันบ้านกันอยู่สองคนครับอาริอันจะแบ่งแต้มทีมลิควิดได้หรือเปล่าและจีจีคอเป็นทางฝั่งทีม อาริอันครับพ่ายลิควิดไปในเกมสองเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ